สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน ต้มหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยสิตำเมนูตำหอย กระเทินก็เลยใส่หม้อเดียวซะหม้อหน่อยพอ หนูน้อยพยายามมากับพ่อ มันลงโตก ปลาก็ลงหอยก็ลง โอ้ยเป่งน้ำมันจะมาลูมลงบาดนี้ หอย <laughs> พอเป็นปลาแล้วหอยหลุมลง
เอามันออกเลย
มันก็ลงอยู่หั่นแหละ คันฝนตกอีกรอบ ตำใส่ขับปุ้นพี่น้องปุ้นแห้ง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุโขสุคน หมองสุบอน
นี่เฮ้ย ตาม นี่เฮ้ย
เอาออกให้มันเย็นจังเอาตาออกบ่เฮ้ย
อืมมันเย็นเลยเฮ้ย
มันเย็นยังออตาออกครับวะ จิ้มงัดออกงัดออกรถเช้าเอ้ย
มันเย็นยังเอาออกเนาะ
อืม
สร้างน้อยกินมานี่
กินพอเรา
โอ้ยออกได้ฮอด
เฮ้ยยามาที่สนามของโต๊ะ
นี่นะตา
จึงบุตนัดจึงเบื้อง
ที่ว่า
นัด
มันหนักได้ร้อยเอ้ยเจ้าสิยับได้ง่ายบ่
เฮ้ยมึงก็หาเอาตัวใหญ่ๆก็มาใส่อันนี้อันนี้
มันแห้งเลย
อืม
โอ้
โอ้บักน้อย
โอเค
ตาข้างล่าง
มีนาตา
มันมันเย็นอย่างเอาออกร้อนอันนี้ ครับเอาออกน้ำก็ดีกัน
มันก็บอกไว้เลยเฮ้ยมันไปจกออก
นี่เฮ้ย
โอ้ยเน่าบ่จักตัวนี้นะฮะ
บักใหญ่เลยเฮ้ย
หอยเซอรี่คือว่าเก็บมาใหม่ๆนี่ร้อยเอ้ย
บ่เน่า
มันคือติด
กระซ้ำยังอันนี้นะเฮ้ยกระซ้ำมันใส่เนี่ย
จะลอยบ่เฮ้ย
เก็บนะอันแถวทุ่งนะเช้าอันนี้เอ้ยน้องเดือนเอ้ย
เออ มีหอยสลีเซยโมกัดเขาจะบ่
บ่ให้เว้า
ไปเอากับนางอุ้ยที่น่ะอยู่ซาแนว
<laughs> ซ้ำกระปู
ว่าให้ตาตาตาจะมี
ไปเดินไปเดินอยู่
เฮ้ย
ตายอย่างเนาะมันจะ
เฮ้ยตอนนั้นบ่จ่อยดูสิว่าเฮ้ย
มันม่วงเนาะ
กัดได้แล้ว
เฮ้ยมึงเอาออกเฮ้ยตาอย่า อย่ามึงก็ตามออก
เอาไข่ออกน้ำได้บ่แม่นเอาออกแต่ตาเลย
อืม
เออเอาไข่มันออกเด้อซะจอยเด้อ
แม่เค้กให้เขาหน่อย
เมาได้บ่คือเมาเบียร์เด้อ
เออคือมันไม่ได้
เมาไม่ได้นะเฮ้ย
อย่าไปลงตัวนะ
อืม
มันสิบ่ลงกันบ่ต้องออกก็บ่ออก
สร้างน้อย บอกกินบ่
เออนะ
เอามาถั่วนะเราออกตาม
ใส่กันจิ้มพี่น้องเอ้ย
ถ่ายมัน
ผู้หนึ่งเอาตัวออกใส่นี่ผู้หนึ่งเอาตัวบ่ออกใส่
เต็งเอาออก ตัวเอาออกใส่ใส่
ออกแล้วไปใส่ทุนเอาออกนั่น เอ็มเราออกมันอันนี้
ไม่ได้ตามอ่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อนตัวนี้บอกตัวนี้
อ้าว
ตัวนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ก็
สวัสดีค่ะ
ตาใหญ่ก็ใหญ่
ล่างสารผิด
ตาใหญ่ก็ดอกคุณ
ไข่มันเอาออกด้วยสู
เมาเลย
อีเพื่อนเอาได้เอาตามันออก แล้วจะไปใส่คันซ้ำอ่ะนั่นบอกคันซ้ำมันให้อาหารมาน่ะนั่นน่ะ
<laughs>
ล่างออกแล้ว
ล้างแล้วแล้ว
แล้วซ้ำยังไง
ตัวได้ใส่ตามันตัวบัตร
ดีจะเป็น ระดับหนึ่ง
บัดโลดเนาะเว้ย
มีแต่พอเท้ามานอนไข่เลย
อืมเออตาย
ไม่ซักนะ
ข้าวกับบริสีบริสีจะเค็ม
ชีสมันจะเป็นลม
เอ่อ ฉีดวัคซีนนะบ่
แม่
มากินน้ำต้มนี่
เออ
ข้าวอัน
เด้งละสอง
ลูกเขากินนมได้ตอนนั้น
เข็มสองแล้วตาเจ
อ่า เลยบ่ได้ฉีดบ่
บริสีรอดไป
เออซักเส้นเดียว
รอดไปแค่แนวนะ
ตายแล้วเนาะ
สะจ้อยจักเข็มสะจ้อยนะ
เข็มเดียวทำประจุ
เข็มเดียว
เอาจุบ
อ้าว ใช้สลมหาทงนะเอาไปอยู่
<laughs>
เออ อยากตายให้
เออ เออ
แล้วบดมือเวทฐานะก็ไม่ได้กิน
อืม
มันเหมือนเพลีย ก็ฉีดยานี่แล้ว
อืม
อยากตาย
แล้วก็ยาเลยบ่สะจ้อย
ยาเลยเข็มเดียวยาเลย
หอยเนี่ยมันสุกโพดนะติด
อื
ละ
ม
อืม
หยาพ่อ
ถ้าประกาศบ่บ่
หยาบ คันไข่แม่นโตต้มบ่สุกโพดนะบ่ได้ติดได้นี่นะออกเบิด อันนี้สุกโพด
ทุกคนแล้วมันติดบ่
ติดสุกโพดหอยนะ
เบิดแล้ว
แต่อีหยังงาน
นี่ตัวบันไดตามันเอามาต้นไว้ที่
งาน
ตัวนี้ใส่ตามันแล้ว
มันสิ
แต่ไปใส่มันมันเคยจบจ่อยมันก็คือ
ใส่ ตำพี่น้องเอ้ย ตำอย่างไรมาลุ้นกันพี่น้องเนาะ
เยื่อมาออกบ่
หัวหอย
เอาตัวใดใส่ตัวใดลูกไปลูกมา
เซอรี่
ตัวนี้เอาละตาเนี่ย
เอ้างงว่าเอาตาออกไปมันน้อยเนาะ
อีเวนมันจะมันใส่ตัวใด
นี่ก็ถิ่มลงนี่เลย
ตัวใดบอกไปบอกมาใช่
นี่เด้เฮาใส่
อืม ตัวบ่เอาตาออกก็น่าสิมีพี่น้องเอ้ยสลับปัด
บ่ได้กินกับสุกดี
อ่า
มันก็บ่เมาตีดามตากัน
เนี่ยดอนเนี่ยเราใส่ลาบเท้าเราใส่ทั้งขี่มันโลด
เออ
<laughs>
ไปเกี่ยวข้าวน้ำกันปีกายนี่สาวจ่อยไปเห็นงูเอ้ยโตผีสังอันนี้ว่าเฮาพาไปโอ้ยจ่อยเออบ้านเฮาเพิ่นโตงูแนวนี้
อืม
ตัวนี้ใหญ่แต่งูเห่า
เออ
สัก
อยู่ไสซะจอย
มันไปตายซะเออมันกินอีนะมันไปบ่ได้มัน
มา บ่ได้ไอ้ดูไปว่ามัน
นอนรวยๆอยู่
นั่นเลย
ตายเฮาว่ามันบ่ตาย
เออ
มันบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมีกันกับงูตายบ่ตาย
<laughs>
สาวจ่อยว้ายว้ายมาโตผีสังโตผีสัง
สำแค้นนี่นะ
ปาดเถอะ
โอ้ย
ขาวจากพวกเลย
ว่าก็ก็ขี้ต้มให้
เออ
มันกินอยู่
ไม่กินอิ่ม
มันกินอีไปบ่ได้มัน
ไปบ่ได้
เอากินในนั้นกระดอกกระดิ
จ้า
ของบ้านใหญ่นะเว้ย
บดบดบ่บดละหอย
ไปกินกบบ่จัก เบิดแล้วเบิดตอนนี้ละ เขาเจ้าปิ้งน้ำหน้าเขาเจ้าน่ะมันผัดลาย
แต่รับเท่าด้วย
ก็เลยไปเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
หัวหอย
กองกองกันอยู่
มันก็แค่เอา
เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่แล้วนี่หน่วยน้อยเขาบ่ได้เอา
ตรงห้อย
หอยจูบ
จุห้อยจุ
เออกะมี
หลายอันนี้เนาะ
อืม
มี
ผู้ใดบ่ก็บ่อยากเอามาปล่อยๆให้มันเป็นอัน
ใส่หัวหัวน่ะ
แพร่พันธุ์เนี่ยบ่สะเดือน
ยังเป็นอะไรนะ
ยอม
<laughs> ย่านว่าในน้องในนาเจ้าบ่อยากไปปล่อยให้มันแพร่มันปืนนะบ่
ยอมอยู่หอยเชอรี่
<laughs>
กัดเขาเลย มันหอยโขงมันบ่กัดเนาะหอยโขงหอยปัง
บ่แล้วมันสิเป็น
ปากมันก็อ้อมๆเนาะ ไม่ได้ปากกว้างแนวนี้อันนี้เบิ่งแต่ปากเอ้ยเบิ่งแต่ปากกับพ่อแห้งเลย
อันนี้เด้บ่เฮ้ย เพิ่นเด้ตัวน้อยๆ
หัว นะหัวปากกว้าง
พอเห็นอยู่บ้านอันนะบ้านบัวคำสิแม่นเขาเจ้าบ่กิน
อืม
หน่วยน่ะอย่าว่าซ้ำกับปั้นนะหอยเชอรี่นะ
บ่เว้าหันใด
อ้าว
บ่นะไปเกี่ยวเขาหั่นน่ะ
กินนะ
ตัวที่เราไปสอนน่ะเด้ชะเอื้อยชะเอื้อยก็ไปนำล่ะว่ะ
ใหญ่เลย
เขาไปกินแต่ว่าเขาบอก
มันมันหลายเนาะ
มันมีลายแต่มันน้อย
น้ำ
หน่วยใหญ่ ป้อทำว่ะ
ใหญ่อันนี้บ่ไปเกี่ยวเขาใหญ่
อ้าว
ตอนค่ำตอนค่ำ
หัวมันจะอยู่สามสามนิ้วนี่แหละ
ถูก
หัวมันน่ะบ่อนข่อยไปทำงานบางไทย
อืม หน่วยใหญ่อะไรเด้
หน่วยใหญ่ดี
เป็นขี่มันเฮ้ย ตามันติ
อืมโตนี่ตามันไก่ขี่มันน่ะ
คุณจะออกทั้งหัว มันจะออกทั้งหัวมันไม่ได้ตา
อ้าวบ่ตกอีก
มันเอาออกทั้งพี่
เติมไข่มันที่แดงบ่หรือเป็นเหลือง
ตัวเหลืองน่ะไข่บ่ทันได้ออกคันตัวมันอยากแดงๆออกสีชมพูน่ะไข่มันใกล้สิออกแล้ว
กำลังเริ่มไข่บ่
อันนี้เพิ่นก็เห็นบ่ตาน่ะ
อ่า
ไปตาม
อืม
โอ้ได้ปะ
สีมันมันนะ
ไม่เดือดสิ
หอยเดือมาเลยชอบมัน ไต่ก็ตามโคมเฮีย เลยได้ไปหาตอนนั้น โคมโคม
แบบวายเนาะ
ขี่มันโคมขมุกขมุกเลย
แบบวายเขาซื้อมา ต่างถิ่น
บ้านเฮาบ่คมไปแล้วมันออกมันมัน
ใช้ขี้หอยเรือนะ
ขี่ห้อยเดือ
อืม เออคันชื่อน่ะคมบ่
แม่น
อันใดจะซื้อบ่บ่คม
อืม เออ
ทางกระเบะกระเบะ
บ่ ซื้อก็ซื้อแถวเฮาแล้วมันบ่คมแฮง
เออ หอยไทยหอยสื่อคม
เออ ว่าไงห้อยเขตเฮาเนาะ
ไอ้หนุ่มเด้อ
มันซื้ออันเขตอื่นเลยคม
ตัวนี้นะขี่มันแลกกันแนวนี้
เขตอื่นน่ะ
ขี่
คมเพิ่นว่า
หนุ่มเด้อ
ตามันเออตาอยู่พี่
กาบสองกับสามหัวที่ได้พอถ่วยอยู่บ่เนี่ยนะ อืมบ่พอถ่วยดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่
ฮอนตีนฮอนตีนฮอนตีนนี่
กาบเพิ่นเด้ สองกับสามเลย
เนี้ย
หึคือบ่ใส่เกิบอะนะ
ยังก็บ่ใส่เกือบห้างก็บ่ไป
ก่อนน้อย
อันนี้พอดีแล้วใครอยู่หรอกมันบ่นี่
ไม่นะ ได้ได้ยังเป็น
<laughs> สบายดี
พอดีแล้ว
โอ้บ่ท้ออีหยังบ่
อืมนะครับซะจ้อยแดดออกมาเลยได้เนี่ย
หักบ่หล่อให้เนาะผู้บ่าวจ้ะ
เอ้าว่าเรื่องผู้บ่าวเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ชวนจะเอื้อยคุยเรื่องผู้บ่าวเลยเด้อบาดนี้
มือนั่นได้ตัวจับมึงบ่
เฮ้ยเออ เออเจ้า
เรียบร้อยเนาะเฮ้ย
ถามมึงจะเอื้อยแล้วนะใหญ่บ่ใหญ่นะ
หมอแสดงนะบ่ คนนี่น้อยนะเฮ้ยหมอเสือแดงนะ หมอตัวหนึ่ง
คนน้อยๆนั่นแหล้วมันถึง นี่
อืมเออเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
น้อยอย่างไปก่อนนะที่บางใหญ่หมอเสือแดงก่อนน้อยๆนั่งเด็กอยู่
อืม
คนไหนกับเออ เออหน้ามันยังเล็กน้ำเองแต่ว่าคนแสดงเนี่ยโอ้ กล้าปล่อยเลยค่ะคนนี้
ยิ้มเงียบๆว่า
เงียบเงียบเงียบ
เราไม่ได้จากเมื่อในมือนะคะคุณนะคุ้มเมื่อดิ
บัดออก
เออคุณนะคุณเมื่อเราจะสร้างบอกป้า
เรา เราไม่ได้อยากเมื่อเบาคุณหนึ่งคุณหนึ่งอยากเมื่อ
สะเอื้อยบัดนี้นะพาสะจอยไปนำเด้อบัดนี้เด้อ สะจอยแห่งก็อดอยากปากแห้งมาแต่ดนแล้ว
พามันไปหา
ปาก
สองปีแล้วบ่ได้พ้อน้ำหมู่นะ
ปากแห้ง
โอ้
เหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยวบ่เลย <laughs>
พ่อของข่าวบ่อยากเขา
เออของเฒ่านางบ่เอานางว่ะเออ
มาพี่ลูก
ของสาวนั่น
ของเฒ่าเพิ่นบ่เอา
ของเก่าหรือของหนุ่มมันของเก่าหรือของหนุ่มเขาก็บริเล่น
มาพี่มาเอาหอยพี่มาไว้
อืม
น้ำมัน
แมวหอยแหมาไว้
มันก็เลยแหงค่ะ
เบื่อ เบื่อเบื่อก็จะเอากินก่อน
อืม
ก็สิบ๊ายบาย
พ่อเนี่ยจะบุกินเลยเถอะเอามา
อืม
กินยังเลยกินผู้ชาย
คู่
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สวัสดี